คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
คุณหมิงมาพร้อมกับเรื่องพระใหม่ไฟแรงค่ะ คุณหมิงมาพร้อมเหตุการณ์ในช่วงบวชพระค่ะ ที่เจอเรื่องหลอนพาขนลุกเกี่ยวกับเสียงและคนปริศนา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็ต่อสายกับคุณหมิงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเล่าจากคุณหมิงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมิง
สวัสดีครับคุณเจนครับ
โอ้เสียงชัดแต่เสียงเจนอาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะคุณหมิง
ครับครับ
ฝนไม่ตกใช่ไหมคะหรือฝนก็ตกเหมือนกัน
ฝนหยุดแล้วครับผม
อ๋อโอเคค่ะอันนี้โทรจากที่ไหนคะเนี่ย
แถวลาดกระบังครับผม
อ๋อไม่ไกลแต่ก็ไกลพอสมควรนิดนึงนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้าตั้งต้นจาก RCA
ครับ
อันนี้ก็โทรจากที่บ้านนั่งสบายๆเลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะคุณหมิงมาเล่ากับ The Ghost Radio ครั้งแรก
ครั้งแรกครับผมครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นไหมคะ
นิดหน่อยครับ <laughs> แต่ก็มีความตื่นเต้นนิดๆแหละครับ
โอ โอเคค่ะไม่เป็นไรนะคะหายใจเข้าลึกๆค่อยๆเล่าค่ะ
<laughs> ครับครับ
เล่าช้าๆไม่ต้องรีบนะคะคุณหมิง
ครับครับ
โอเคค่ะต้องการความช่วยเหลือก็บอกเจนนะคะแต่ไม่น่ามีอะไรสบายๆค่ะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องพระใหม่ไฟแรงเป็นยังไงคะเชิญคุณหมิงเลยค่ะ
ก็เริ่มเรื่องจากผมอะเดือนมีนาก็พอดีได้แบบนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะแม่เราอายุ70แล้ว
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะบวชให้เขาหน่อยนะ อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยเหมือนตัดสินใจบวชก็เดินไปคุยกับคุณแม่ว่าเออแม่เดี๋ยวจะบวชให้นะอะไรอย่างนี้ คุณแม่ก็อืมดีดีเหมือนกันเราก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปติดต่อวัดเลยว่า เดี๋ยวจะบวชวันนี้วันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้ พระก็ให้ฤกษ์มาในการบวชมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้รับฤกษ์แล้วเสร็จแล้ว ในช่วงระหว่างที่ก่อนจะบวช2 สัปดาห์ผมอะมีนัดกับแฟนว่าจะไปดูคอนเสิร์ตกันที่ชายทะเลชายหาดชะอำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ในระหว่างที่รอก่อนจะบวชเนี่ยคือได้ฤกษ์ได้วันบวชเรียบร้อยแล้ว ก็จองโรงแรมในมือถือในแอปมือถือหนึ่งก็บอกว่า
ค่ะ
เราจะจองห้องพักนี้แต่จะไม่ได้อยู่ที่บริเวณชายหาดนะครับจะอยู่ห่างออกไปจากชายหาดสักนิดนึง
ค่ะ
ก็ไม่เคยเห็นห้องเห็นอะไรหรอกก็ไปถึงพอถึงวันเวลาคอนเสิร์ตเราก็ไปถึงที่นั่นบ่ายโมงก็ไปถึงโรงแรมที่เราจองไว้
ค่ะ
ปรากฏว่า โรงแรมก็เหมือนแบบ ร้างๆแบบเงียบๆไม่ค่อยมีคนก็จะมีตึกประมาณแบบเหมือนสูง7ชั้นอะไรเงี้ย
โอ้
ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าสภาพภายในห้องที่เราเข้าไปดูก็ปกติไม่มีอะไร
ค่ะ
ช่วง5 โมงเย็นก็คอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มเราก็ไปที่ชายหาดไปดูคอนเสิร์ตกัน
ค่ะ
เราก็ดูคอนเสิร์ตกับแฟนเสร็จประมาณเที่ยงคืน ช่วงเที่ยงคืนเราก็ออกมาจากคอนเสิร์ต
ค่ะ
ขับรถออกมาประมาณ10 กิโลจะถึงที่พัก ก็ยังปกติเราก็ขึ้นไปที่ชั้น7เราก็มองรอบๆว่าเราก็บอกกับแฟนว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาพักเลยเหรอโรงแรมนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เงียบๆรถจอดก็ไม่มีอะครับ
ค่ะ
ก็จะเงียบมากอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปเราก็เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนกว่าๆเที่ยงคืนครึ่งก็อาบน้ำกันเตรียมจะนอนอะไรอย่างงี้กัน เสร็จสรรพประมาณใกล้ๆตี 2ในขณะที่ผมกำลังจะเตรียมนอนปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็คุยกันกับแฟนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับกันกี่โมงกี่โมงปกติ สักพักหนึ่งมันมีเสียงโหยหวนมา
ค่ะ
คล้ายๆเสียงผู้หญิงคือผมจำเสียงได้เลยเสียงมันประมาณว่า
โอ้
อย่างเงี้ยอยู่ประมาณ5 วิ 10 วิอะครับ ผมก็พยายามตั้งใจฟังว่าเอ๊ะข้างๆหรือมีเสียงใครมาเปิดทีวีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ โอ้
เสียงมันก็ยัง อย่างเงี้ยครับผมก็นึกในใจว่า
คุณหมิงคะขอโทษนะคะเมื่อกี้มันยังไม่ได้ยินเสียงอะค่ะขออีกทีนึงได้ไหมคะอาจจะใกล้ไมค์หน่อย
ครับ เสียงมันเหมือนประมาณแบบ อย่างเงี้ยครับแบบ มาอยู่ในหูประมาณ5 วิ 10 วิอะครับ
ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งหมาหอนตามเสียงนั้นเลยอะครับ
โอ้
แบบหอนอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า10 ตัวครับ
ค่ะ
หอนแบบเหมือนไกลๆแบบหอนโหยหวนแบบตามเสียงนั้นเลยซึ่งผมคิดในใจว่าที่แรกอาจจะหูแว่วแต่เหมือนพอเหมือนมีหมาหอนปุ๊บผมรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรแปลกๆแล้ว ผมมาคิดในใจว่า
ค่ะ
มาอาศัยนอนเฉยๆนะไม่ต้องมาหลอกหลอนอะไรกันอะไรอย่างนี้
โอ้
พอสักพักหนึ่งก็เสียงก็เงียบไปหมาก็หยุดหอนไป
ค่ะ
ผมก็ แฟนผมก็ทักว่าได้ยินเสียงอะไรไหมผมบอกผมก็ในคิดในใจว่ากลัวแฟนจะกลัวผมบอกอ๋อไม่ได้ยินไม่มีอะไรหรอก
โอ้
ผมก็ ทำนอนปกติสักพักหนึ่ง มันจะมีไฟฉายอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าครับ
ค่ะ
มันก็หล่นตุ๊บลงมา โครมดังมาก
โอ้
ผมก็ยังไม่ได้สนใจอะไรก็ไปเปิดดูแล้วก็เก็บไฟฉายเข้าที่เดิม
ค่ะ
ก็เข้ามานอนที่ที่นอน ไฟ power bank ก็ติดขึ้นปกติ power bank จะต้องกดปุ่มแล้วไฟมันจะวิ่งเป็นเส้นใช่ไหมให้รู้เลเวลของแบตมันก็ติดขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วก็หน้าจอมือถือสว่างขึ้น
อ้อ
ผมก็เดินไปดูปรากฏว่าหน้าจอมือถือก็ขึ้นเหมือนให้ใส่รหัสอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่สนใจพยายามไม่คิดแล้วก็คว่ำโทรศัพท์ปิดให้แล้วก็ดึงสาย
ค่ะ
power bank ที่ชาร์จออก
ค่ะ
แล้วผมพอเช้ามาเสร็จผมก็มานอนเช้ามาเสร็จผมก็คุยกับแฟนว่าเมื่อคืนเนี่ยได้ยินนะเสียงอะไรเงี้ย แปลกๆเราก็คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวไปทำบุญให้เขาละกันไอเสียงนั้นน่ะ
อ้อ ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรเสียงนั้นคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็แวะไปทำบุญระหว่างที่แวะไปทำบุญผมก็ ไปนั่งกินกาแฟแล้วโทรหาแม่และเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง
ค่ะ
แม่ก็บอกว่าอ้าวเราจะบวชเปรตหรือเปล่าแม่เขาพูดอย่างนี้อ่ะเปรตหรือเปล่า
อ้อ
เราก็พอแม่พูดคำว่าเปรตหรือเปล่าผมนี่ก็แบบ รู้สึกวูบขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยหรือว่าจะใช่
ค่ะ
เพราะว่าในสิ่งที่คิดอ่ะคือ ไอ้สุนัขที่หอนนะครับมันจะอยู่ไกลแบบไม่ได้อยู่ใกล้ๆที่หน้าโรงแรมซึ่งอยู่ไกล
อ้อ
บวกกับเหมือนแบบเราอยู่ชั้น7เอ๊ะหมาหอนเพราะว่าเห็นผีสูงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แล้วแม่เราแบบแล้วเสร็จแล้วเราก็นึกแบบคิดในใจว่าเปรตขอส่วนบุญเพราะว่าเราจะไปบวชหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ้อ
ผมก็คิดในใจว่าเหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าอะไรทำนองนี้
ค่ะ
แล้วแฟนก็บอกว่า เมื่อคืนน่ะมันก็มีทั้งแบบ กำลังจะไปเปิดไฟหัวเตียงเพราะว่ามีของหล่นก็มีผ้าม่านเหมือนปลิวใส่มือเขาอะไรเงี้ยซึ่งในห้องมันปิดนะไม่มีลมแน่นอนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่เห็นความแปลกๆที่มาคุยกันก็รู้สึกในใจว่า หรือเขามาขอส่วนบุญ เราก็แวะไปทำบุญปกติ ที่วัด
อืม
พอแวะทำบุญอะไรเสร็จเราก็คงคิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็ถึงเวลาไปนัดซ้อมที่จะเข้าพิธีบวช เราก็ไปที่วัดก็ปรากฏว่าจะมีพระอีกคนหนึ่งซึ่งอีกรูปหนึ่งมาจะมาบวชพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยแบบเขาก็ให้เราไปซ้อมด้วยกันแถวๆนั้นไปนั่งโต๊ะหินแถวๆวัดนะครับ
ค่ะ
พอระหว่างที่เรานั่งคุยกันผมก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องนี้ว่า ไปเจอมานะอย่างนี้อย่างนี้ที่โรงแรมอะไรเงี้ยก่อนบวชเขาก็นั่งตั้งใจฟังเสร็จแล้วระหว่างที่เล่าผมก็พูดว่า
อืม
แต่คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เพราะว่าทำบุญไปแล้วนี่
ค่ะ
พอผมพูดจบประโยคปุ๊บ กิ่งไม้มันหล่นลงมากลางวงที่ผมพูดโครม
อ๋อค่ะ
เป็นกิ่งไม่ใหญ่มากแต่ว่าใบไม้มันกระเด็นปลิวเหมือนปุ๊บเหมือนเราโปรยอะไรสักอย่างใส่หน้า
ค่ะ
คนที่ฟังอยู่ก็แบบร้องโวยวายโอ้ยพี่ตกใจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกแบบตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือเราคิดในใจว่าหรือยังไม่พออะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ แล้วพอถึงเวลาเช้ามาเราก็ไปเล่าเรื่องนี้ยังเล่าเหตุการณ์คุยกันกับแม่ว่ามันแปลกนะ
อืม
แม่แฟนเขาเลยให้คำแนะนำมาว่าเวลาหลังจากเราที่เราบวชแล้วก็ให้อุทิศให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
แล้ววันถึงเวลาวันที่บวชผมสวนจีวรเป็นพระแล้ว
ค่ะ
ก็อุทิศให้ในช่วงเวลาที่เขาเหมือนแบบให้เราอุทิศให้ใครต่อใครก็นึกถึงเขาว่าที่โรงแรมนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอผมระหว่างที่บวชเสร็จผมมานั่งรออยู่ตรงศาลา ก็จะรอระหว่างรอเขาหากุฏิให้ ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนมอมแมม แบบ
อืม
เหมือนมอมแมมเหมือนแบบหน้าตาเขาแบบเหมือนมีความเครียดแล้วเหมือนเหงื่อตกๆอยู่ที่บริเวณหน้า
ค่ะ
เขาเดินเข้ามาเนี่ยที่แรกก็ยังไม่ได้มาหาผมนะ
ค่ะ
เขาเอาหัวโขกไปที่พื้น 3 ทีตรงหน้าพระเขาจะมีศาลาจะมีพระพุทธรูปอยู่
เฮ้ย ค่ะ
ที่เขาแบบเหมือนตั้งอยู่ก็เอาหัวโขกพื้น3 ทีโคมโคมโคมผมก็หันกลับไปดู
โอ้
แม่ผมก็มองอยู่ ว่าใครอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกกลัวว่าเอ้ยคนไม่ปกติหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็นั่งรอไปสักพักเขาคลานมาที่ผม แล้วเขาบอกว่าหลวงพี่ครับพนมมือบอกหลวงพี่ครับ ช่วยผมด้วยเมื่อกี้ผมอ่ะเจอเหมือนผู้หญิง
โอ้
มาร้องไห้ แล้วก็บอกกับผมว่าขออุทิศส่วนกุศลขอบุญให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยพูดเหมือนแบบเขาพูดเสียงสั่นๆเหมือนงงไปงงมาเราคิดในใจว่าตอนแรกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คนบ้าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ติดตรงใจติดใจตรงคำว่า
ค่ะ
ขออุทิศส่วนกุศลให้แวบเสียงแวบความคำพูดนี้มันแวบเข้ามาในหัวถึงนึกถึงเปรตอะไรที่เสียงนั้นหรืออะไรก็ตามที่ไม่รู้ว่าเปรตหรือเปล่า
ค่ะ
ทันทีเลยแบบวูบขึ้นมาเลย
ค่ะ
สักพักหนึ่งเขาก็นั่งคุกเข่าแล้วก็บอกเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรสักพักก็บอกว่าเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอุทิศส่วนกุศลให้หน่อยได้ไหม อีกคนบางสักพักก็พูดอีกบอกว่าเป็นผมเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยมานั่งร้องไห้ขอแล้วเขาก็ร้องไห้
โอ้ ค่ะ
ผมก็ บอกว่าอ้าวจะเอาอะไรจะเอาสตางค์หรือเปล่าหรือจะเอาอะไรเขาบอกเขาไม่เอา
โอ้
เขาขอส่วนบุญได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็บอกอ๋อได้ได้ได้อะไรอย่างงี้สักพัก เขาก็ลุกไปนั่ง ลุกไปนั่งที่ด้านนอกแล้วแฟนผมก็เหมือนเห็นเขาว่าหิวข้าวหรือเป็นคนจรหรือเปล่าก็เลยเอาข้าวไปให้เพราะว่าสภาพเขามอมแมมมาก
ค่ะ
ผมก็ไม่คิดอะไร แล้วผมก็กลับมาที่กุฏิ พอกลับไปที่กุฏิ ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นผมก็นอนหลับปกติ
อืม
เช้ามาก็จะมีการทำวัด
ค่ะ
ตอนตี 4ครับ
ค่ะ
ผมก็ ไปทำวัดปกติเสร็จแล้วช่วงใกล้ๆ6 โมงเราก็เดินออกมาก็จะมีพระสงฆ์หลายรูปในการทำวัดนี่แหละครับ
ค่ะ
ก็เดินเรียงกันไปผ่านไปผ่านไป แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนั้นนะครับที่เหมือน มาร้องไห้ว่าผีเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คนเดิม
คนเดิมเลย
ค่ะ
ก็ออกมาแล้วบอกกับผมว่าหลวงพี่ครับ ผมขอน้ำมนต์ได้ไหมผมร้อนทั้งตัวเลย
อ๋อ
อ่ะผมก็คิดในใจว่า อ้าวแล้วพระเดินเยอะๆทำไมไม่ขอท่านล่ะ อ่ะมาขออะไรเราผมบอกว่าไม่มีหรอกน้ำมนต์ต้องไปขอพระอาจารย์นะ
ค่ะ
บอกต้องขอหลวงพี่จริงๆเพราะว่า ผมเหมือนผีเข้าเป็นผู้หญิงก็ยังพูดแบบนี้อยู่
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็บอกว่าไปหาอาจารย์เถอะเขาก็นั่งเฉยๆเงียบไปแล้วผมก็เดินกลับไปที่กุฏิ ช่วงที่กุฏิสายๆซึ่งแม่ผมจะมาเป็นวันแรก
ค่ะ อืม
ในระหว่างที่แม่ผมกำลังมาปรากฏว่าไปที่หน้ากุฏิ เจอเขาอะนอนฟุบอยู่ที่กุฏิหน้ากุฏิผม
ค่ะ
ซึ่งผมก็ลงไปมองเขาอ่ะมาแล้วในขณะที่เขานอนอยู่แม่ผมมาพอดีผมก็ลงไปรับเขา ลงไปรับแม่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็นั่งขึ้นมาเล่นโทรศัพท์มือถือปกติ
ค่ะ
แล้ววันนี้เขาแต่งตัวดูดี
อืม
ไม่มอมแมมเหมือนวันนั้น
ค่ะ
แล้วก็นั่งเล่นมือถือปกติแล้วมองผมก็เหมือนคนไม่รู้จักนะครับ
อ้าว ค่ะ
อืมผมก็งง ผมก็เดินผ่านเข้าไปก็ไม่ได้อะไรเสร็จแล้วผมก็เล่าให้โยมแม่ฟังว่าเนี่ยนะแม่ เขามาอีกแล้วแม่ก็บอกเห็นแล้วอะไรเงี้ยแม่เขาบอกเรามากรวดน้ำให้เขาไหมอะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามีไม่มี
ค่ะ
ระหว่างที่แม่เขาก็กรวดน้ำให้เสร็จ พอระหว่างที่กรวดน้ำเนี่ยเขาก็ลงไปนอนหลับอีกครั้งหนึ่ง กรวดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย แม่ก็บอกเดี๋ยวจะกลับผมก็ขึ้นมากรวดน้ำที่กุฏิเองชั้นสอง
ค่ะ
หลังจากที่ผมกรวดน้ำจบบท หมาหอนขึ้นมาประมาณ 4-5 วิครับ
อุ๊ย
หอนตามหลังจากที่แบบ ผมกรวดน้ำเสร็จเลย
ค่ะ
ผมกรวดน้ำเสร็จปุ๊บผมก็โผล่ออกไปมองว่าแม่กลับหรือยังแม่เขาก็ขับรถกลับไปกับแฟน ในระหว่างที่รถขับออกไปจากนอกวัด ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาขึ้นมามองหน้าผมอะครับแล้วก็ยิ้มให้ แล้วยกมือไหว้ผมก็บอก
เออ
ยกมือไหว้เสร็จปุ๊บ เขาก็เดินหันหลังตามแม่ผมอะไปกับรถเลย
ฮะ
ตามเดินตามรถไปอะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยลงไปเทที่ต้นไม้ เทที่ต้นไม้เสร็จปรากฏว่า ไม่เจอเขาแล้วหันไปมองเขาหายไป หายไปไหนก็ไม่รู้ซึ่งแบบ
อืม
เร็วมากครับ
ค่ะ
อืม ผมคิดในใจว่าโอเค ไปไปเถอะนะคงไม่มีอะไรแล้ว
อืม
อ่า แล้วในระหว่างที่เขาไปแล้วก็ผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนโล่งใจ
ค่ะ
ในขณะที่ผมโล่งใจปุ๊บผมก็คิดในใจว่าถ้าพรุ่งนี้เจออีกก็คงอาจจะไม่ปกติมั้งผมก็เดินไปถามพระรูปอื่นถามเด็กวัดเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมมานั่งไม่เคยไม่มีใครรู้จักและไม่มีใครเคยเห็นเลย ว่าคือใคร
เอา
เอออะไรอย่างนี้ แล้วผมก็พอวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าก็ไม่เจอเขา แล้วผมก่อนบิณฑบาตผมจะต้องอยู่วัด3 วันก่อนถึงจะบิณฑบาตได้
ค่ะ
ก็ไม่เจอเขาเลยในช่วง3 วันที่ผมอยู่ที่วัด
ค่ะ
ก็เหมือนหายไปเลยก็โทรไปเล่าให้แม่ฟังว่า ไม่เห็นแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วพอวันแรกที่ผมไปบิณฑบาต ผมก็เดินไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของแม่แม่ก็ใส่บาตรปกติ ในช่วงที่ผมไปบิณฑบาต เดินผ่านไปแล้วแม่บอกว่าเจอคนเนี้ยยืนเดินตามหลังมาที่ผมบิณฑบาตครับ
โอ้
เออ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ครับ ก็เดินตามไปปกติแม่ก็บอกว่าจะถ่ายรูปเอาโทรศัพท์มือถือก้มจะมาถ่ายรูปให้ดูว่าผู้ชายคนนี้มาอีกแล้วนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
พอระหว่างที่ก้มมือถือปุ๊บ ก็หาตัวเขาไม่เจออีกแล้ว
หายไปเลยเหรอคะ
หายไปเหมือนกันใช่แต่ยังเห็นผมเนี่ยเดินบิณฑบาตไปอยู่
อ๋อ
เออก็เป็นแบบเรื่องแปลกที่แบบผมเจอมาผมไม่รู้ว่า
ค่ะ
คือเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรแต่แบบ อันนี้เป็นเหมือนประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมเคยเจออะไรอย่างนี้ครับ ก็
ค่ะ
ประมาณนี้เลยว่า เออไม่รู้อะไรคือผู้ชายนี้และหลังจากที่บวชเนี่ยช่วงที่ผ่านมาไม่เจอเขาอีกเลยนะครับ
อืม
อืม
ก็คือวันที่กรวดน้ำให้อ่ะอันนั้นคือวันสุดท้ายที่เขาขอบคุณแล้วเจอเขาถูกไหมคะ
ใช่กรวดน้ำหลังจากนั้นอ่ะคือจบบทปุ๊บคือหมาหอนขึ้นมาแบบ ขึ้นตามเลยในช่วง9 โมงหมาหอนตอนเช้าอะครับ
ค่ะ
คือแบบมันแบบมันทำให้ผมคิดอยู่ตลอด ในเรื่องของเขาตลอดและในทุกๆวันที่ผมบวชผมให้เขาอุทิศให้เขาตลอดผมพูดให้เขาหมด
อืม ค่ะ
เออแล้วเขาก็แบบ
อืม
เขายิ้มให้ผมยังจำแววตาที่เขามองมาแล้วยิ้มได้ทุกอย่าง ผิดกับวันแรกวันแรกที่เจอคือนั่งร้องไห้แบบเครียดบอกว่าช่วยผมอุทิศให้ผมเยอะๆผมแบบ ผมมาขอส่วนบุญผมมาขออุทิศให้ผมหน่อย
ค่ะ อ๋อ
แล้วมันก็แบบมันประกอบกับที่ผมไปชะอำ
ค่ะ
เหมือนเสียงโหยหวนนั้นอ่ะมันแบบ มันแบบมันอยู่ในใจผมตลอดคือแบบมันเสียงเหมือนผู้หญิง
ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนั้นพูดว่าเจอผู้หญิง ผมแบบ มันจะพอดีกันทั้งหมดอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า น่าจะใช่หลังจากที่กรวดน้ำสุดท้ายที่เขายิ้มแล้วเขาเดินตามแม่ไปแล้วหายไปแล้วตามหลังบิณฑบาตผมก็ไม่ได้สัมผัสเจอเขาอีกเลย
อืม
อ่า
ก็คือคนสุดท้ายที่เห็นจริงๆไม่ใช่ตัวคุณหยกแต่เป็นคุณแม่
คือ ใช่ใช่แม่เป็นคนเห็นตามหลังที่ผมบิณฑบาตไป
แล้วหลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่เห็นเหมือนกันถูกไหมคะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับใช่
อยู่ๆก็หายไปอยู่อยู่ๆจะมาก็มาแล้วอยู่ๆจะไปก็ไป
หายไป ใช่แล้วไปเลย
อ๋อ
ก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะหรือว่าเราอุทิศเขาอะน่าจะเพียงพอแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอันนี้ผมก็สรุปไม่ได้
อืม
แต่รู้สึกในครั้งสุดท้ายที่เขายิ้มนั่นคือความโล่งใจมันมีซึ่งก่อนหน้านี้ผมอึดอัดมากแบบ
ค่ะ
เออมันรู้สึกว่า มันมีจริงเพราะว่าผมไม่เคยเจอแบบใกล้ตัวขนาดนี้เพราะเสียงที่ร้องโหยหวนนั้นใกล้หูมาก
ค่ะ
และเหตุการณ์มันต่อเนื่อง
อืม
อะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
พระหลายรูปเดินผ่านก็ไม่เรียกแต่เรียกผมขอน้ำมนต์ผมขอผมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกประมาณนั้นครับ
อืม แต่ว่าแล้วสำหรับคุณหมิงคิดว่าทั้งเสียงอ่ะสมมตินะคิดว่าเป็นเปรตคุณหมิงคิดว่าเปรตตนนั้นที่ได้ยินเสียงกับผู้ชายที่ได้เจอ
ครับ
แล้วก็ ตัวละครปริศนาอีกหนึ่งตัวที่ว่ากันว่าเป็นผีผู้หญิงอะ ทั้งสามตนนี้คิดว่าน่าจะไม่ใช่ตนเดียวกันถูกไหมคะเพราะดูจากที่มาที่ไปแล้วน่าจะแยกกัน
อ่าครับ แต่มีความรู้สึกอาจจะมีความรู้สึกตนเดียวกันในช่วงหลังคือ ในขณะที่ผู้ชายร่างผู้ชายคนนี้ที่เขาพูดอะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงพอเวลาเขาพูดเรื่องผู้หญิงน้ำเสียงเขาเป็นคล้ายๆแบบเสียงผู้หญิงแหลมๆนิดๆด้วยอะครับ อ่า
อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนความโหยหวนนิดๆคือตอนแรกมาพูด ช่วยผมด้วยเช่นช่วยผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณว่าช่วยผมด้วยครับผมเหมือนถูกผีเข้าผู้หญิงมาล้อพอสักพักคำว่าขออุทิศส่วนกุศลก็แบบเบาลงแล้วก็แหลมขึ้นเหมือนกับคืนนั้นที่โหยหวนนะครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แบบพอร้องเสียงผมยังจำได้
อ๋อ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ๊ะผีต่างชาติหรืออะไรหรือเปล่ามาเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้ครับ หรือภาษาเขมรผมยังพูดว่าเอ๊ะเหมือนภาษาเขมรหรือ
อ๋อ
ภาษาต่างชาติแบบ ที่แบบเร็วๆอะครับแบบ
ค่ะ
แต่ว่า วันนั้นผู้ชายคนนั้นพอเล่าเรื่องผู้หญิงแล้วบอกพอใช้คำว่าขออุทิศส่วนกุศลเสียงแหลมๆนั้นอ่ะมันมาด้วย
อืม
อ่า
ค่ะก็
แล้วก็เล่าให้กับพระที่จะบวชคู่กันด้วยว่าคงพอแล้วแต่กิ่งไม้ร่วงลงมาตึ้งแล้วแบบใบไม้กระเด็นขึ้น
อารมณ์เหมือนสะกิดว่าไม่พอ
ความรู้สึกแวบนั้นคือไม่พอไม่พอแน่ๆ
ค่ะ อืม
เรายังไม่ได้บวชน่าจะยังไม่พอ
อืม
แต่พอเราบวชปุ๊บทุกครั้งในการปิดท้ายผมนึกถึงเสียงนั้นนึกถึงคำขออุทิศนั้นตลอด จนวันสุดท้ายที่กรวดน้ำแล้วหมาหอนตอนช่วง9
ค่ะ
โมงนั่นคือ ความรู้สึกที่โล่งแล้ว
อืม
รอยยิ้มแล้วก็การหน้าตาของเขา มันเปลี่ยนไปแล้วก็ก่อนที่เขาจะขึ้นยิ้มซึ่งเหมือนคนละคนเหมือนคนไม่รู้จักด้วยที่นั่งอยู่ที่โต๊ะหินเหมือนไม่รู้จักกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆพอฟุบหลับกรวดน้ำให้กลับมาเหมือนรู้จักกันยิ้มให้ยกมือไหว้ให้
อืม
แล้วเดินหายไป
ก็ ค่ะคุณหมิงก็จริงๆเรื่องนี้คิดได้หลายมุมนะคะแต่อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เราเคยฟังเรื่องเล่ากันมาเยอะมากแล้วคือคนที่กำลังจะบวชหรือพระบวชใหม่เนี่ยมักจะเป็นที่หมายปองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อยากมีอะไรหลายๆอย่างอยากจะขอส่วนบุญ
อืม
อยากจะได้รับส่วนบุญได้รับอานิสงส์นี้ก็จะเจอกันบ่อยค่ะตอนช่วงบวชเนี่ยส่วนเรื่องว่า
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสามตนนี้ จะเปรตก็ดีจะผีผู้หญิงหรือว่าผีผู้ชายก็ดีอันนี้
ครับ ครับ
แล้วแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะว่าจะตีความกันยังไงในส่วนของคุณหมิงเขาก็คิดว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้ทุกอย่างยังเป็นปริศนาอยู่ อืม แต่ก็น่ากลัวนะคะคุณหมิงเพราะว่าเห็น
ครับครับ
แบบเห็นเหมือนเป็นคนเลยถูกไหมคะ
ใช่ๆทุกสีหน้าทุกเสียงผมแบบอยู่ในใจผมทุกวันนี้เลยครับ <chuckles>
อ่า อืม นั่นก็เป็นประสบการณ์ตรงเลย
ครับ
ก็ถ้ามีอีกก็เชิญอีกได้นะคะคุณหมิง
<chuckles> ครับครับ
<laughs> โอเคค่ะอันนี้ครั้งแรกถือว่าเล่าได้ดีเลยค่ะ
ยินดีครับ ครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
คุณ
<chuckles>
<laughs> เห็นแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะถือว่าดีแล้วแล้วก็อาจจะลองลดคำว่าอ่าลงนิดนึงค่ะจะแบบจะน่าฟังลื่นกว่านี้เลยค่ะคุณหมิงแต่ว่าวันนี้ดีแล้วค่ะ
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับ ครับผม
เรื่องก็สนุกมากเดี๋ยวคราวหน้าไม่อยากอวยพรให้เจอผีเลยอ่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ
แต่เผื่อว่าไปเจอของคนอื่นแล้วกันค่ะแล้วเอามาเล่าก็ได้นะคะ
ครับ ครับผมยินดีครับผมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนั่นก็คือเรื่องพระใหม่ไฟแรงค่ะจากคุณหมิงนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก